ก็คือเรื่องจิตนั่นเองหลวงพี่ไม่ได้พูดทำเรื่องอื่นพูดแต่เรื่องจิตนั่นเอง พวกเราฟังไปเรื่อยพวกเราก็จะเข้าใจจิตของเราไปเรื่อยๆเข้าใจว่าจิตเป็นธรรมชาติรู้จิตตสังขารเป็นอาการประกอบกับจิตเป็นกิริยาของจิต เป็นธรรมชาติปรุงแต่งกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่ใช่จิตนะมันเป็นเพียงอาการของจิต ส่วนจิตก็เป็นธรรมชาติรู้ไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีที่อยู่ที่อาศัย เมื่อเปรียบอุปมาเหมือนกับความว่างความว่างในจักรวาลเนี่ย ความว่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันว่างจากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอาศัยอยู่ในความว่าง ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาศัยอยู่ในความว่างนั่นแหละ ถ้าอุปมาอุปไมยก็คือเหมือนจิตตสังขารของเรา นั่นแหละจิตตสังขารของเราก็เป็นอย่างนั้น เพราะงั้นแล้ว เมื่อเราฟังทำความเข้าใจจิตตัวเองนะต้องเข้าใจจิตตัวเองนะ การฟังธรรมะอย่าไปฟังเพื่อไปจำอย่าไปฟังเพื่อไปจำแล้วไปคิดว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้นะ การฟังธรรมะเราต้องฟังเพื่อเราจะได้เข้าใจจิตของเราว่าจิตของเรามันเป็นยังไง มันคิดอะไรมันนึกอะไร มันมีอารมณ์อะไร เนี่ยให้รู้มันให้เห็นมันให้พาจิตให้ตื่นรู้ นี่คือการฟังธรรมะ ไม่ใช่ฟังแล้วจำจำแล้วไปคิดว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่ได้นะนี่นี่เรากำลังเล่นกับความคิดนะเราเอาความคิดเราไปสรุปว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ เขาเรียกว่ามันเป็นวิปัสสนึกนึกเอานึกออกไหม มันเป็นการนึกเอาเล่นกับความคิดอะปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมแบบนี้สุดท้ายก็หนีไม่พ้นหม้อนรกคิดเอาเองนึกเอาเอง สุดท้ายก็มีแต่ปัญหามีแต่คำถามไม่ก้าวหน้าในธรรม ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก้าวหน้าก้าวหน้าในธรรมได้เร็วเนี่ย